ท้องฟ้าที่ติดเชื้อ ในปี 1963 สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งได้โผล่ขึ้นมาจากป่าในเม็กซิโก หลังจากที่เครื่องบินโดยสารลำหนึ่งตกเนื่องจากสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน สิ่งมีชีวิตชนิดนี้สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วภายในเครื่องบิน สิ่งมีชีวิตดังกล่าวว่ายน้ำจากอ่าวเม็กซิโกไปยังมหาสมุทรแอตแลนติก ทีมเรดาร์ที่ไม่ทราบชื่อได้ตรวจจับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ และคาดการณ์ว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวจะว่ายน้ำไปทางนิวยอร์กซิตี้ เมืองนี้ถูกอพ <laughs> มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ 160 กลับมากันอย่างเร็วด่วนนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนี่คือบ่นไปว่าไม่มีอัปเดตเลย ในคลิปนี้ผู้พัฒนา mod ของเราก็จัดให้นะครับถ้าคลิปที่แล้วไม่บ่นนี่ก็อิ่มกันเลยทีเดียว หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอิ่มในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือ mod ที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ คล้ายๆว่ามันคือการสมัคร member ครับคุณผู้ชมจ่ายตังค์ทุกเดือน แต่ไม่มีอัปเดตให้เลย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
นั่นแหละครับ คลิปที่แล้วบ่นไปคลิปนี้ก็เลยมีไง <laughs> เฮ้ยจะไปไหนแล้วมาฮิมาฮิ นี่มันไวกว่าเราด้วยโอเคลืมแนะนำตัวละคร <laughs> ตั้งแต่ นี่ท้องฟ้าที่ติดเชื้อ หรือว่า Infected Sky นั่นเองครับย่า โอ้โหเป็นไงเป็นไง ดู ไม่มีฟัน <laughs> เริ่มต้นกับเลือด600อีกแล้วครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาของเราเนี่ยติดใจ อะไรกับเลขนี้กัน นักกันหนาครั้งนี้จะไม่ปล่อยแกหลุดหรอกโอเค เลือด600แต่ว่า damage 2.6มากสุด82โอเคอยู่ <laughs> ปกติมันจะเป็น100นะเฮ้ยใกล้ไปใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว <laughs> ขอถอยก่อนคุณผู้ชมถอยก่อน แล้วก็หลังจากที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับผมก็ได้ทำการแอบใช้ AI สรุปให้นะครับปรากฏว่า ก็ตามที่ผมอ่านไปเลยครับคุณผู้ชม <laughs> แต่เพิ่มเติมนิดนึงก็คือเหมือนว่าเจ้าตัวนี้มันจะเติบโตเพิ่มพลังด้วยการกินรังสีนั่นเองครับคุณผู้ชม นี่นายใช่ไหมก็จิ นี่นายแอบเล่นแผงๆเอาหัวเครื่องบินมาใส่ใช่ไหม <laughs> คุณน่ากินรังสีเนี่ย โอเค เลเวล2ก็ใหญ่ใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกโอ๊ยแต่เกาะมันแข็งแข็งอยู่โอ้ แต่เหมือนตัวนั้นจะแข็งกว่าไปละ ลาก่อน คลิปที่แล้วเกือบไม่เจอคลิปนี้เจอฮะมา เรามาเจอกันเลยดีกว่าสิบแฮกตินัทอย่าว่ายหนีสิเดี๋ยว ซึ่งหน้าดีกว่ามาตั้งลำ ฉันเลือดเยอะ อีกสักทีมา ไม่ขนามือฉันหรอก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่สมดุลละเนื่องจากอาจจะเลือดเราเยอะเฮ้ยไม่เยอะละตอนนี้ไม่เยอะละเฮ้ยไม่เยอะละไม่เยอะ เกือบไป <laughs> โอ้ยประมาทไปนิดนึงเกือบแล้วคุณผู้ชมให้ตายสิไม่มีใครมาแย่งนะอย่า นี่มันเนื้อฉัน เร็ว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 ด่วนๆสวยสวยมาละเร็วมาละมาหนึ่งมาหนึ่ง หนึ่งเหรอหนึ่งใช่ไหมขอก่อนเลยหนึ่งมาสิมาสิก็มาก็มาให้สองให้สองมัดรวมกันมา มัดรวมกันมาเลยจะได้ทีเดียวเสร็จไปหนึ่งอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งอะไรอะไร โอ้ยเริ่มเหนื่อยเริ่ม พูดเยอะแล้วเหนื่อย <laughs> โอเค เอาล่ะ จบคลิปได้หรือยัง <laughs> เลเวล6กับเลือด 1,000 มันยังไม่จบหรอกมาโตลูดอนเอ้ย แหมก็นึกว่าพวกกัน <laughs> โอ้ดูแล้ว มันน่าจะจบแล้วล่ะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ <laughs> ถามจริงโอ้โห คลิปที่แล้วกว่าจะจัดการโดลูดอนได้นี่คือแหมต้องเพิ่มเวลแล้วเวลอีก คลิปนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ใครดึงฉัน <laughs> นี่แกอยากบินเหรอแกยังบินไม่ได้นะ
A few moments later.
มันยังไม่จบหรอกครับคุณผู้ชมคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้เรามีดังเคิลออสเตียสที่ทำไมมันใหญ่ได้ถึงขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับถ้าเข้าตรงๆเลือดเราเยอะคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อ
เลือด ไม่เยอะแล้ว <laughs> ไม่อย่า มันตัวใหญ่จริง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือ ผมไม่ได้แอบปั่นเวลให้มันเลยนะคุณผู้ชมหรือว่ามัน ขนาดตัวปกติของมันอยู่แล้วแต่ว่าตัวเราเล็กเองต่างหาก ไม่ปกติ <laughs> มันไม่ปกติแน่ๆ ให้ตายสิเลือดตั้ง 1,600 จะว่าไปแล้วผมก็อยากลองกับเจ้าตัวนี้เลเวล1แหมไม่ต้องขอมันสนองให้เลยแย่ละ <laughs> ไม่นะไม่ กัดรัวกัดรัวกัดรัวๆแบบด้านข้าง damage เยอะเป็นไง <laughs> เอาตรงๆไม่ไหวนะครับถ้าซึ่งหน้าเนี่ยแหม เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าเกิดใหม่อย่ามันเกิดจริงๆด้วย <laughs> โอเค ขอเลือดก่อนเลือด
มึงใครเนี่ย
ขอถอยมาเอาตัวเล็กๆแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> จะว่าไปตัวนี้มันก็โหดอยู่นะคุณผู้ชมมาสิโอ้โห เลเวลไม่ใช่เลเวลสิ damage ไม่เท่าฉันหรอก <laughs> เลเวล2หน่อยเถอะ นี่คุณผู้ชมตัวนี้กำลังดังเลยโอ้โหเดี๋ยว <laughs> โธ่ ขอละนะ เลเวล3ไม่น่า3คุณผู้ชม อาจจะ3เอา3อยู่ ฝั่งนี้เราน่าจะได้ทุกตัวนะครับ ทุกตัว <laughs> ไม่ได้เจอนานไม่ได้เจอนานฉลามวานฉลามวาน ว่าบอกแล้วว่าได้ทุกตัว มันดูได้ทุกตัว <laughs> ผมรู้ละคุณผู้ชมว่าทำไมดังเคิลออสเตียตัวก่อนหน้านี้มันถึงใหญ่ได้ถึงขนาดนั้น ซึ่ง เหมือนว่าผมจะเผลอไปเปิดโหมด ปลาโกรธมากนะครับ <laughs> เนี่ยซึ่งนี่ก็ทำให้ ทำไมฉลามวานมันถึงออกจากถิ่นตัวเองได้ไกลขนาดนั้น โอเค เอาไว้ก่อนนะครับตัวนั้นเอาไว้ก่อน ขอมา แหมตรงนี้มันก็มี <laughs> เอาละเอาละเฮ้ย โอ้โห มันแย่งเหยื่อเราคุณผู้ชม ตัวนั้นก็ได้มานาวานนาวานเอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะมาเดี๋ยว กัดรัวกัดรัว กัดรัวนี่ตัวเราแดงอยู่แล้วหรือว่ามันแดงเพราะว่าเราโดน damage มัน <laughs> เรียบร้อยครับมาก็ไม่เท่าไหร่ฮะโซนนี้เลเวล1แต่โซนนั้นอย่าเพิ่งมานะ โอเคโอเคแหม หวานเพชฌฆาตช่วยชีวิตเราไว้
A few moments later.
ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ต้องถึงมือเรา ที่ไหนได้ขอละกันนะตัวเนี้ยเห็นกัดกันอยู่นานละ <laughs> นี่ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยตรงนี้น่าจะปลอดภัยเลเวล3โอ้โห damage รัวๆคุณผู้ชมฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อย โธ่ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ไม่เท่าไหร่โซนนี้ ฉันคือ Infected Sky มาวานเบลูก้าโอ๊ย เอาอยู่คุณผู้ชมเอาอยู่ <laughs> อยู่ทุกตัว รู้สึกว่า มันจะแอบตามเรามานะครับตัวนั้นน่ะ อย่า เร็วสิเร็วสิ <laughs> ไม่ มาเพื่อการนั้นเลยสินะ ครั้งนี้แกคงโดดฉันเข้าไปไม่ได้แล้วสินะโอ้โธ่ โดดฉันได้แค่เลเวล1เท่านั้นแหละ <laughs> เรียบร้อย damage แรกคือ50นะครับ จริงๆ เฮ้ย
โอ้ยเด็กเว้น
<laughs> แหมโอม มัวแต่ลำดูดเข้ามาไม่ได้สักทีนะครับให้ตายสิ โอ้โหแล้ว damage มัน อย่าเกิดอย่าเกิดขอละอย่าเกิดตรงนี้ <laughs> เนี่ยโอ้มันลำอ่ะคุณผู้ชม ดูดได้แต่ ชิ้นเล็กๆโอ้ย ได้ละได้ละเหมือนจะได้ละ เลเวล20มาครั้งนี้ อาลุ่มเจาะบอกเลย อาลุ่มเจาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคเก็บหมดเก็บหมด เลเวล23เลือด 5,000 มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> อ้าวมาถึงที่กันเลยครับคุณผู้ชม เกาะอะเฮ้ยเกาะมัน เอาเรื่องอยู่เด้อเกาะเอาเรื่องอยู่เด้อ <laughs> มาเลยแกมา ซึ่งหน้าไหมโธ่เก็บหมดครับคุณผู้ชม มันมากี่ตัวกันเนี่ย <laughs> อ๋อเรายังไม่ได้จัดการให้ตายสินึกว่ามาหลายตัว ว่ายมาทำไมว่ายมาทำไม ว่ายมาแล้วจะว่ายกลับไม่ได้นะ <laughs> โอ้ เลเวล30คุณผู้ชม โอ้โหมันเข้าใต้ท้องไม่นะไม่นะอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นโอ้ดู damage รัวๆคุณผู้ชม จะลอยใช่ไหมจะทำให้ฉันลอยใช่ไหม <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยเดี๋ยว damage ไม่รัว damage ไม่รัว รัวหน่อย เดี๋ยว แย่งเนื้อฉันแบบนี้ไม่ได้นะ มา อีกที อีกที แย่แล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสิมา บนน้ำเหรอบนน้ำ บนน้ำเหรอบนน้ำเหรอแกคิดว่าแก ได้เปรียบเหรอ ได้เปรียบเหรอได้เปรียบ เอ้ยเอ้ยมีเกาะ มีเกาะบังบอกก่อนมีเกาะบังเกาะบังเกาะบัง <laughs> คิดว่าแกได้เปรียบเหรอ <laughs> โธ่ ดันฉันขึ้นมาบนก่อนเนี่ยบอกเลย เกาะบัง <laughs> ไม่มีเกาะเนี่ยเราอาจจะม่องไปแล้ว ตอนนี้เราเริ่มใช้ชีวิตลำบากกันละคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น พอกนาโทดอน จะหนีไปไหน <laughs> เปิดก่อนเปิดก่อนอย่าให้มันหาตัวเราได้ไม่สิอย่าให้มันเข้ามาใกล้ตัวเราได้นี่ไงนี่ไงพอเข้ามาใกล้แล้วเป็นแบบนี้ไง <laughs> โอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ ยังได้อยู่เลย ยังได้อยู่เลย800อะ800อะ มา ดันมันออกไปดันมันออกไป มาเอาชักชักชัก <laughs> เอาเรียบร้อยเฉยเลย เป็นงั้นไป <laughs> โอเคเดี๋ยว นี่ฉลามขาวทีเดียว ส่วนตรงนี้นี่คือ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าไปได้ไหมโอ้ยเดี๋ยว ขอเอาข้างบนก่อน ได้ไหม <laughs> ได้เฉยเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้นี่ไงเห็นเงาอยู่เห็นเงาอยู่ ไม่ เห็นแค่เงาเห็นแค่เงาก็จัดการได้เฮ้ย เดี๋ยวกัดเข้าเป็นพันเฮ้ยเรากัดตัวอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ผมว่า เราไม่ใช่ โดน ครั้งนี้โดนแน่ๆ เนี่ยก่อนหน้านี้มันโดนตัวอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับคุณผู้ชม เอาละพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างเล็ก ดูดมา อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ก็ว่าอยู่หายไปไหน <laughs> โอ้โหตรงนี้กระโดดกันเพียบเลย